Hello everyone, welcome back to English Online Class with me, Teacher Nook. How are you today? ค่ะ สวัสดีค่ะ เรากลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง has got กับ have got นะคะ สองคำนี้เราจะเจอกันบ่อยในบทสนทนา conversation ตามบทต่างๆ แต่เรายังไม่รู้หลักการใช้หรือโครงสร้างประโยคของมันเลย เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้กันนะคะ Are you ready? Let's get started. อ่าครูนุกบอกว่า has got have got มีความหมายว่า มี ซึ่งเป็นภาษาที่ไม่เป็นทางการ ภาษาที่เป็นทางการของสองคำนี้คือคำว่า has have นั่นเอง has got have got มีความหมายว่ามี ซึ่งจะเหมือนคำว่า has กับ have นั่นเอง ซึ่งสามารถใช้แทนกันได้ใน สี่ รูปแบบนะคะเอามาดูแบบแรก เขาบอกว่าใช้แสดงความเป็นเจ้าของ ใช้แสดงความเป็นเจ้าของสิ่งของต่างๆ เช่น รถ บ้าน ปากกา หรือสิ่งที่เป็นนามธรรม เช่น ไอเดีย แรงบันดาลใจ หรือว่าเวลานั่นเอง ครูยกตัวอย่างประโยค I have got a new idea. ฉันมีไอเดียใหม่ Have got มีความหมายว่ามีนะคะ ฉันมีไอเดียใหม่ ดูตัวอย่างประโยคถัดมา John has got a big house. John has got a big house. John มีบ้านหลังใหญ่ Has got แปลว่ามี ประโยคถัดมา We haven't got any free time. We haven't got any free time. Haven't ย่อมาจาก have not นั่นเอง ซึ่งมีความหมายว่าพวกเราไม่มีเวลาว่าง Any free time free time ก็คือเวลาว่างนั่นเอง ประโยคถัดมา He has got lots of teddy bears. He has got lots of teddy bears. เขามีตุ๊กตาหมีจำนวนมาก Has got แปลว่ามีใช่ไหม Teddy bear ก็คือตุ๊กตาหมี Lots of ก็คือจำนวนมากนั่นเองอ่าแบบที่สองครูบอกว่าใช้แสดงความสัมพันธ์ ใช้แสดงความสัมพันธ์เช่นอะไรเอ่ย เช่นการบอกว่ามีญาติมีพี่น้องหรือมีเพื่อน อย่างไรเอามาดูตัวอย่างประโยค I have got two older brothers. I have got two older brothers. ฉันมีพี่ชายสองคน Older ก็คือ แก่กว่านั่นเอง เปรียบเสมือนเป็นพี่ชายนะคะ ประโยคถัดมา I have got a little brother. I have got a little brother. ฉันมีน้องชายคนเล็ก อ่ะประโยคถัดมา Joe has got a new friend. Joe has got a new friend. โจมีเพื่อนใหม่ Has got นี้แปลว่ามีนะคะ อ่ะอีกประโยคนึง He has got two older sisters. เขามีพี่สาวสองคนอ่ะแบบที่สามใช้แสดงคุณลักษณะ เช่นอะไร เช่นลักษณะทางกายภาพอ่ะดูตัวอย่าง เหมือนในหนังสือเลยไหม เหมือนในบทแรกเลยใช่ไหมคะ บท starter เกี่ยวกับการบอกลักษณะของผมอ่ะดูประโยค All of them have got black hair. พวกเขาทุกคนมีผมสีดำ All of them แปลว่าพวกเขาทุกคนนะคะ Have got ก็คือมี black hair ผมสีดำ The next one He has got green eyes. He has got green eyes. เขามีตาสีเขียวนั่นเอง ประโยคถัดมา I have got brown hair. I have got brown hair. ฉันมีผมสีน้ำตาล My sister hasn't got blue eyes like me. ประโยคนี้แปลได้ว่าพี่หรือน้องสาวของฉันไม่ได้มีตาสีฟ้าเหมือนฉัน Hasn't got แปลว่าไม่มีแบบสุดท้าย ครูนุ๊กบอกว่าใช้กับความเจ็บป่วย ใช้แสดงถึงการมีโรคความเจ็บป่วยหรือความผิดปกตินะคะ เช่นอะไรบ้างเอ่ย มาดูกัน I have got a headache. I have got a headache. ฉันปวดหัว ไม่ได้แปลว่าฉันมีปวดหัวนะ มันเป็นอาการของโรคอย่างหนึ่งก็คือฉันปวดหัว ประโยคถัดมา My son has got a fever. My son has got a fever. หมายความว่าอะไร หมายความว่าลูกชายของฉัน My son คือลูกชายของฉัน has got ก็คือมี ลูกชายของฉันมีไข้ มีไข้เป็นไข้หวัดใช่ไหมเอ่ยอาครูนุกจะบอกอีกว่ามีข้อสังเกตก็คือจะไม่ใช้ has got have got กับการกระทำ ถ้าเป็นการกระทำเราจะใช้ has have ได้เลย นักเรียนจะเห็นว่าในบางประโยคใช้ has บางประโยคใช้ have ใช่ไหม Has ใช้ตอนไหนเอ่ย Has got จะใช้กับประธานเอกพจน์ใช่ไหม he she it ส่วน have got จะใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์ ประธานที่มีมากกว่าหนึ่ง แล้วก็ค่อยเว้นก็คือ I I จะใช้กับ have เสมอนะคะ อ่าเราลองมาดูแบบฝึกหัดพร้อมกัน เขาให้เลือกเติมใช่ไหมระหว่าง have got กับ has got มาดูกันข้อแรก I black eyes แสดงว่าต้องแปลว่าอะไรเอ่ย ฉันมีตาสีดำใช่ไหม เราจะใช้ have got หรือ has got ดีคะ I ต้องใช้กับ good job เป็น have got I have got black eyes I have got black eyes ข้อที่สอง she black eyes ประธานเป็น she ฉะนั้นต้องใช้คำว่า has got good job has got ข้อสามประธานเป็น he blonde hair ใช้อะไรเอ่ย ประธานคนเดียวถูกไหมคะ เป็น has got has got ข้อสี่ they อ่า they แปลว่าพวกเขา มีมากกว่าหนึ่งคนแล้วถูกไหม แสดงว่าต้องใช้คำว่า very good have got have got ข้อห้า she เหมือนเดิมเลย curly hair curly hair คืออะไร curly คือผมลอนใช่ไหม ผมหยิก ต้องใช้คำว่า has got has got the last one ข้อสุดท้าย he ประธานคนเดียว ฉะนั้นต้องใช้คำว่า very good has got he has got straight hair straight แปลว่าอะไรเอ่ย straight hair แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าผมตรงนั่นเอง ค่ะสำหรับวันนี้สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปก็คือหลักการใช้ have got กับ has got ใช่ไหม การใช้ใช้ไม่เหมือนกันนะคะ have got จะใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์ ประธานที่มีมากกว่าหนึ่ง และก็ใช้กับ I ส่วน has got จะใช้กับประธานเอกพจน์ที่มีคนเดียว เช่น she he it หรือชื่อคนก็ได้ สำหรับเนื้อหาในวันนี้เป็นการเพิ่มเติมให้กับนักเรียนนะคะ เพราะเป็นสิ่งที่นักเรียนจะเจอบ่อยในบทเรียนต่างๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ See you again next time. Bye bye.